ร่วงร่วง ล้างมือ
ระวังนะครับ
ไม่ไม่ให้เลยไม่ให้เลย อ่าวันนี้วันนี้อ่าคุณนาย ผู้คุณนายเป็นเทศบาลครับ เลี้ยงมาก็ยังไม่เคยมีน้ำท่วม เพิ่งครั้งนี้ครับ
เป็นปีนี้ปีแรก
ใช่ครับ
ครับแล้วเราเลี้ยงไว้เยอะไหมครับ
แสนกว่า
แสนกว่าตัว
ครับ
แล้วน้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่วันไหนยังไงครับ
วันนี้เมื่อตอนเมื่อตอนเย็นเนี่ย
อ๋อเพิ่งจะเข้าเลย
ใช่ เมื่อตอนเย็น
ครับ
แล้วก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะทีแรกก็ไม่น่าก็ พังๆก่อนไง เก็บไอ้ที่ว่าอะไรก่อนพอนี่ตุ่มเดียวไม่ทัน
อันนี้นกกระทาที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยอ่าประมาณกี่ตัวครับที่จมน้ำ
ก็เดี๋ยวจะต้องไปจับเรื่องจะเราจะไปตีว่าจะหมดก็ไม่ได้
ครับ
แต่เรายังไม่รู้ว่าคาดความเสียหายเท่าไหร่ยังเรายังคาดการไม่ได้เลย
ครับ
เพราะตอนนี้มัน ถ้าจับได้เลยเราก็จะจับจับได้แค่ไหนก็แค่นั้น
อืมครับ
น้ำจะมากน้อยแค่ไหนก็เราก็ยังไม่นั่น
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่
เป็นฟาร์มมาตรฐานของโสพล อ่ะโสพลฟาร์มนะครับ
อืม
ซึ่งมีนกอยู่ประมาณแสนสองอ่าก็ตอนนี้ได้รับผลกระทบ
ครับ
ก็ทางสำนักงานบริษัทก็ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เอาอาหารอาหารออกมาก่อน แล้วก็ตัวนกเดี๋ยวทยอยเอาขึ้นมา
ครับ
อ่าก็พยายามที่จะช่วยเหลือให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ ถ้ามีความเสียหายจริงอ่ะมันมีเงินทดลองให้การที่จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรครับ
ครับแล้วตอนนี้นกจมน้ำแล้วประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนนะ ประมาณสัก สี่ห้าพันน่าจะน่าจะได้ เพราะสองชั้นแล้ว แต่คืนนี้น่าจะท่วมหมด
ครับ คืนนี้ก็คาดว่าน่าจะท่วมหมดนะครับจำนวนหนึ่งแสนสองสองพันตัว
ใช่ ใช่
แต่สองหมื่น
แสนสองหมื่นตัวนะครับแล้วเราเอาออกไม่ทันใช่ไหมครับเนี่ย
แสนสองหมื่นตัว
ไม่ทันไม่ทันครับ
ไม่ทัน
เนี่ยก็ต้องปล่อยปล่อยให้
ครับ
จมไปเลย
เพราะเพราะมันมาเร็ว
อืม
เพราะว่านกนกจำนวนเยอะ
เขาออกไปก็ไม่ทราบจะไปไว้ที่ไหนได้เพราะนกมีชีวิตเราก็เลยต้องขนอาหารออกก่อน
อืม
เอาละ นกจมน้ำหมดแล้ว
อันนี้น้ำเพิ่งจะพังใช่ไหม
มันพังเลยเขาว่าพังแต่เช้าจะถึงผมมันก็ผมอยู่ปลายเลย
อ๋อ
หมดตาราง
อันนี้คือเพิ่งเพิ่งถึง
สักสิบนาทีเนี่ยกันเนี่ย
แล้วเก็บของทันไหมพี่
ก็บอกไม่ทันเลยนะ